อ่าต่อไปเป็นตระกูลเอี้ยนนะครับในเซตสี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับว่าต้องเก็บมอนแถวไหนบ้างนะครับ แต่ตัวนี้ผมได้เงื่อนไข ปิดเปิด ห้าแยกนะครับก็คือวิ่งไปตีบอสเลยให้ตายก่อนห้านาทีนะครับแต่เดี๋ยวผมวิ่งผ่านไปพาดูนะครับว่าตีตรงไหนบ้าง ในดันนี้จะค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าบอสจะอยู่ที่เดียวกันหมดตัวแรกที่เราต้องเก็บก็คือตัวเสื้อเขียวพวกนี้นะครับ ก็เคลียร์ เสร็จแล้วหลังจากเคลียร์ตัวเขียวเสร็จเราก็ ขึ้นมานะครับแล้วก็ควบไปที่บอสอยู่เลย เพราะว่าตรงนั้นจะมีมอนอีกหนึ่งแถวให้เราเก็บนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลา นี่นะครับอีกแถวหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ดันนี้บอสทุกตัวจะอยู่จุดนี้จุดเดียวนะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ง่าย นี่ผมใช้ double damage นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทันเวลา